มาเมื่อกี้และได้ยินทุกอย่าง
ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฉันไม่ได้หลอกพ่อแม่นะ
ฉันให้เธอเขียนบอกท่านเองเรื่องทุนจุลจักรพงศ์ฉันจะว่าเธอหลอกได้ไง แต่ปัญหาคือเธอเรียนท่านไม่หมด ซึ่งบ้านฉันเขาเรียกว่าหมกเม็ด แน่ใจเหรอว่าจะออกแนวหน้า
ฉันอยู่เฉยไม่ได้แน่สิรี แต่ให้ทางบ้านรู้ก็ไม่ได้เช่นกัน ท่านตั้งความหวังไว้กับฉันสูงมาก ฉันไม่อยากให้พวกท่านกลัว การไปแนวหน้าเนี่ยหมายถึงฉันอาจจะตาย
งั้นเธอก็ต้องเตือนตัวเองว่าอย่าเผลอแพร่งพราย ฉันว่า เธอเลิกคิดเรื่องการรบเถอะ เอาเรื่องสอบชิงทุนปี3ก่อน เรื่องสยามบุกอินโดจีนเจ้าคุณพ่อยืนยันว่าอีกไม่ต่ำกว่า2 ปี ไว้ถึงเวลาค่อยคิด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อุดมการณ์เรื่องทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนของเรานี่เหมือนกันเปียบเลย อย่างนี้เท่ากับเรานี่ไปกันได้ใช่ไหม
นี่เธอกำลังเกี้ยวฉันเหรอ
ใช่ มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีหรอก ถ้ามีก็มีนานแล้ว แต่ถ้าหยุดหรือไปเกี้ยวคนอื่นแทนรับรองมีแน่
ช่วย
ไม่ใช่กับฉัน แต่กับเจ้าคุณพ่อ โทษฐานเห็นลูกสาวท่านเป็นขนมหวาน เกี้ยวทิ้งเกี้ยวขว้าง
<laughs>
ราวปีพ.ศ. 2480 นะสุนัยนัดดา อาจารย์สาโรชเรียนอักษรศาสตร์ปีที่ 3 รู้ไหมว่าท่านสอบได้ที่ 1 อีกเป็นครั้งที่ 2 แล้ว ได้รับทุนจุลจักรพงศ์ที่มอบให้ผู้เรียนดีเป็นเงินหลายร้อยบาทเชียว และในขณะที่อาจารย์กำลังศึกษาอยู่ชั้นปี 4 ซึ่งตรงกับพ.ศ. 2481 นั้น พันเอกหลวงพิบูลสงครามรองผบ.ทบ.ที่ตั้งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา ก็ตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้น เพื่อพัฒนาบ้านเราให้เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ มีการประกาศรัฐนิยมให้ประชาชนปฏิบัติมากมายเชียว ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมครั้งใหญ่ของบ้านเราเลย
โอ้ยอยากกินหมาก รัฐบาลอะไรกันเนี่ยคนเขากินมาเป็นชาติอยู่ๆก็สั่งห้าม โอ้ยงุนงิดโอ้ ที่มา หิวมากจนอยากจะเตะปากไอ้คนที่มาสั่งห้ามแล้วเกินแล้ว
แม่แม่เอะอะไรจ๊ะเอ้ยเอ้ยอะไรคะ
เอ้าแม่เปลียง จะจะหรือจะคะเอาให้มันแน่ แม่ฟังแล้วมันงงว่ะ เอ้า แล้วหมวกนั้นน่ะเอามาใส่ในบ้านทำไม ประเดี๋ยวก็หัวล้านหรอก
มาลานำไทยสู่มหาอำนาจค่ะแม่อยู่ที่ไหนก็ต้องใส่
ฮะ หมาลามันนำอะไรนะ
นำไทยค่ะสยามเปลี่ยนเป็นไทยแล้วแล้วก็มาลานะคะแม่แปลว่าหมวกไม่ใช่ม้าลา
โอ้ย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 นี่มันอะไรกันนะกันหนา อะ แล้วนี่โจกระเบนมันไปไหนทำไมถึงนุ่งกระโปรงยาวอยู่ให้เป็นแหม่มกะปิชะ อ่ะนั่นนั่นนั่นแม่มนทาก็มาโน่นแล้ว อะ ใส่หมวกมาอีกคนนึง จองกระเบนหาย โอ้ยแล้วไอ้ที่ใส่นั่นน่ะมันอะไรอะฮะไหนดูสิ ว้ายตาเถนนั่นมันสุ่มไก่ เอาสุ่มมาอย่างนี้แล้วไก่มันไม่เคืองเอาหรือแม่มนทาฮะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ไปตาเถนหก สัสดีอะไร ที่นี่นะไม่ใช่หน่วยทหารนะแม่คุณเพี้ยนไปหรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีตาหากค่ะคุณยาย ไม่ใช่สัตว์ดี
อ้าว
ประกาศรัฐนิยมให้พูดว่า สวัสดีตอนพบกัน จะได้ดูว่าบ้านเราเนี่ยเจริญเหมือนเมืองนอก เหมือนที่ให้เลิกกินหมากเลิกจงกระเบนน่ะ
เหรอ แล้วตะกี้นี่เรียกยายว่าอะไรนะ คุณเหรอโอ๊ย แบบคุณใสนะใช่ไหมล่ะฮะอุ้ยไม่เอานะไม่เอา อ้าวนั่นพ่อเจริญนี่นะ โอ้ยใส่หมวกนุ่งกางเกงฝรั่งเดี๋ยวก็โดนหมูหมามันกัดเอาหรอก อ้าวเอ๊ะ แล้วหมาก็ไม่กินด้วยเลยนั่นน่ะ นี่พ่อมหาจำเริญมีหมากแอบพกมามั่งไหมเอาให้แม่บริหารเหงือกสักคำสิ
<laughs> ไม่มีอะจ้ะเอ้ยไม่มีอะครับคุณแม่
เวรกรรมจำพราก จะจ๋า กลายเป็นกับกับ แล้วคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้พูดกันหมดเลย ไอ้รัฐบาลนี้น่ะจะเอาให้ถึงบ้านแตกสลายขาดไหมเนี่ยฮะไอ้โน่นก็ห้ามไอ้นี่ก็เตือน
โชคดีเท่าไหร่แล้วค่ะแม่ที่เขาไม่ให้เรียกแม่ว่ามารดาเรียกพ่อว่าบิดานะแม่
<laughs> มันก็ไม่แน่หรอก คนมันแปลกเดี๋ยวก็มีอะไรแปลกๆมาอีก แล้วคนสยามน่ะไม่คิดจะลุกขึ้นมาต่อต้านมั่งหรือยังไง
ไม่อะครับคุณแม่ เพราะว่าคนสยามเนี่ยไม่มีแล้ว
หา แล้วไปไหนกันหมดล่ะ และไอ้ที่เราที่นางหัวโดนเนี่ยไม่ใช่คนสยามหรอกหรือ
ไม่ใช่ค่ะคุณยาย เป็นคนไทยแล้วค่ะ สยามมันเปลี่ยนไปเป็นไทยแล้วนะ
เออใช่ แล้วตะกี้แม่เปล่งเขาก็บอกแล้ว โอ้ยกลุ่ม นี่พอเจริญช่วยใช้เส้นสายหาหมากให้แม่สักคำได้ไหม หิวจนตาลายแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ครับแม่ เท่ากับผมเป็นเจ้าหน้าที่แต่ฝ่าฝืนนโยบายการสร้างชาติของรัฐบาลอยู่นะครับ
แล้วถ้าฉันเอาให้แม่กินล่ะ
ถ้าฉันไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเห็นล่ะ
โอ้ยก็จะขอกินมั่งสิเอ้ยไม่ใช่ก็จะขอตักเตือนแล้วก็ห้ามปรามมาสิ
งั้นก็หันไปเลยนั่นแหละไม่ต้องหันมานะ นี่มาค่ะแม่
ฮะ
กินเลยไม่มีใครเห็นหรอก
ขอบใจ โอ้ยหลอดตายไปทีนึง นึกถึงภาษาโรจน์นะ อีกหน่อยถ้าเขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนอะไรในบ้านเมืองเนี่ยเขาจะโดนชาวบ้านรุมด่าเหมือนที่รัฐบาลโดนอยู่ตอนนี้ไหมนะ
โดนแน่ค่ะคุณยาย อยู่ๆเนี่ยไปรื้อของที่คนเก่าๆเขาคุ้นเคย รับรองไม่มีใครยอม คนที่รื้อได้เนี่ยต้องใจกล้าจริงๆ เหมือนนายกปัจจุบันเนี่ยที่กล้าเปลี่ยนจนป่วนทั้งประเทศ สาโรจน์เนี่ยก็กล้าเหมือนกัน ซึ่งความกล้าเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยรับมือได้ทุกอย่างค่ะคุณยาย
แน่นอนไม่มีอะไรที่ลูกขุนประทุมจะทำไม่ได้ สอบได้ทีหนึ่ง2 ปีซ้อนก็ทำมาแล้ว
<laughs> ไม่ค่อยขี้โม้เลยลูกเขยฉัน <laughs> นี่แม่เปล่งแม่มนทา นี่แม่ตั้งตารอนะอยากให้ถึงวันที่พ่อสาโรจน์เนี่ยใช้ความรู้ความสามารถและความกล้าหาญลุกขึ้นเปลี่ยนอะไรต่ออะไรให้มันกระหึ่มทั้งเมืองเราเร็วเข้า <laughs> แม่จะได้ยืดอกแล้วก็บอกใครๆเขาว่านี่แหละหลานฉัน
แม่ คุณแม่เนี่ยก็ขี้โม้เหมือนกันนะ
โอ้เปล่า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 แม่แค่ชื่นชมหลาน <sighs> กล้านะมันกล้าได้นะหลานเอ้ยแต่อย่าให้เกินเหตุเพราะกล้านักมักบิ่น ยายขอภาวนาให้หลานเข้าใจคำโบราณนี้ด้วยนะ
ปีพ.ศ. 2481 ผ่านไป ย่างเข้าสู่พ.ศ. 2482 หลังดร.สาโรชเรียนจบปี 4 ได้ปริญญาอบ.ท่านก็เรียนต่อปี 5 เพื่ออาวุธปม.และแล้ววันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2482 เยอรมันก็บุกโปแลนด์ ทันใดที่อังกฤษและฝรั่งเศสก็ประกาศสงครามกับเยอรมัน สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ระเบิดขึ้น ส่วนเหตุการณ์ด้านประเทศไทย แม้จะยังไม่มีการบุกโจมตีอินโดจีนของฝรั่งเศส แต่กองทัพไทยก็ส่งทหารเข้าประจำการที่ริมแม่น้ำโขงนะ และเกิดการสู้รบกับทหารอินโดจีนที่มีทั้งฝรั่งเศส เวียดนาม ลาว กัมพูชา แต่ทว่าก็เป็นการยิงโต้กันไปโต้กันมา โดยมีแม่น้ำโขงกั้นเอาไว้ ยังไม่มีฝ่ายใดยกทัพบุกอีกฝ่ายหนึ่ง มองดูเหมือนเป็นการโหมโรงก่อนระเบิดศึกครั้งใหญ่ที่มีเป้าหมายคือการถล่มอีกฝ่ายหนึ่งให้ย่อยยับไปเลย
<laughs> โอ้ยกระจังงองกระจังงองจะค่ะเอ้
อะไรของมันน่ะนะฮะ
ย <laughs> บัดนี้รัฐบาลหลวงพิบูลน่ะเรียกระดมพลยุวชนทหารเข้าประจำแนวรบชายแดนแล้ว <laughs> อ้าว
อะไรของมันเนี่ยฮะดูสิ
พ่อเจริญแม่เปลงยายน่าจะรีบรุดไปไหนกันจะมาบนให้พ่อสาโรจน์น่ะอยู่รอดปลอดภัยหรือไง
อืม